สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมากิน อาหารเยอรมันที่ขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งนะคะที่บ้านเขานะคะ ก็เดี๋ยวมาลองกันดูนะคะ มันจะมีเป็นเอ่อ Weisswurst หรือว่าเรียกง่ายๆก็เหมือนแบบไส้กรอกขาวบ้านเราอะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็กินกับซอสนะคะ ซอสก็จะเป็นซอสเอ่อ ซอสหวานมัสตาร์ดหวานอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นขนมปังเบรเซลนะคะ เดี๋ยวมาลองชิมกันดูเลยค่ะ อืม การกินนะคะ อ่าไม่รู้ว่าทำถูกไหมประมาณนี้ค่ะเขาก็จะตัดหนังออกก่อนเนาะเราก็จะกรีดหนังให้มันขาดก่อนแบบนี้นะคะแล้วเราก็ ลอกมันออกมาแบบนี้ เห็นไหมคะมันจะเหมือนไส้กรอกบ้านเราไม่ใช่ไส้กรอกสิ เหมือนคล้ายๆหมูยอไหมอ่ะอืมไส้กรอกบ้านเราอะค่ะ มันจะมีหนังข้างนอกแบบนี้โอเค แล้วเราก็จะจิ้มซอสนะคะ ลองดูเนาะ อืม อืม มันอร่อยมากเลยค่ะเหมือนอะไรอะรสชาติมันแบบเข้ากันได้ดีมากเลย อร่อยเลยค่ะ So good. อืม รสชาติขนมปังอันนี้มากเลย เคยเห็นแต่ที่บ้านเรามันน่าจะขายในอันตี้แอลอะไรสักอย่าง ไม่เคยซื้อกินเลยเพิ่งมากินครั้งแรกที่นี่อร่อยมาก ชอบมากเลยค่ะ มันแป้งเขามันนุ่มมันอร่อยแล้วก็รสชาติมันจะเค็มๆนัวๆดีอะค่ะ อันนี้มันจะต่างกับที่บ้านเรามากเลยค่ะรสชาติแต่ว่าก็ไม่รู้นะว่าที่บ้านเรามันรสชาติแบบไหนผมไม่เคยกิน แต่คนที่เขาเคยลองเขาบอกว่ามันต่างกัน มากๆโอเคค่ะวันนี้ก็มีแค่นี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย